สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สามทุกคนนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ ในรายวิชาคณิตศาสตร์นะคะ ครูเจนก็จะมา บอกในเรื่องของแนวข้อสอบกลางภาคเรียนที่สองนะคะ ซึ่งในกลางภาคนี้นะคะ ครูก็จะออกทั้งหมดสามบท แต่วันนี้นะคะจะมาบอกแนวในเรื่องของ บทแรกก่อนก็คือเรื่องของเศษส่วนนะคะนักเรียน สำหรับนะคะ ข้อสอบกลางภาคของเรานะคะ ก็จะเป็นข้อสอบแบบอัตนัยหรือว่าข้อเขียนนะคะ จะเป็นทั้งหมด ยี่สิบ คะแนนเลยนะคะ โดยในเรื่องของเศษส่วนนี้นะคะ คุณครูก็จะออกทั้งหมด ห้า ข้อนะคะ ข้อละ หนึ่ง คะแนน ก็จะกลายเป็น ห้า คะแนนนะคะ ในเรื่องของเศษส่วนนะคะ เรามาดูเรื่องแรกกันเลยนะคะ ก็คือการบอกนะคะ การอ่านและการเขียนเศษส่วน นะคะ เป็นยังไงมาดูกันเลยนะคะ อ่าเขาบอกว่าให้เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีนะคะ เราจะเห็นว่า เศษส่วนนี้นะคะ จะมีส่วนที่ระบายสีอยู่สองส่วนนะคะ ส่วนที่ระบายสีสองส่วนก็เขียนเป็น สองอ่าปึ๊บจากทั้งหมดนะคะ จากทั้งหมด หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ส่วน นะคะ จากทั้งหมดห้าส่วนดังนั้นเวลาเราเขียนเราก็จะเขียนเลขสองข้างบนนะคะ แล้วก็ เขียนเส้นขั้นระหว่างเศษส่วนและเลขห้าอยู่ข้างล่างแบบนี้นะคะ มาดูต่อไปเลย ต่อไปนะคะเราเขาก็บอกว่าให้เขียนเศษส่วนแสดงส่วนที่ระบายสีเหมือนกันนะคะ โดยเราจะนับส่วนที่ระบายสีจะมี หนึ่ง สอง สาม และสี่นะคะ มีสี่ส่วนที่ระบายสีก็เขียนไว้นะคะ และเขียนเส้นขั้นนะคะ ส่วนที่อ่ะ ทั้งหมดจะมีกี่ส่วนนับไป หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ส่วนนะคะ เก้า ส่วนทั้งหมด เก้า ส่วนระบายสีสี่ส่วนแบบนี้นะคะ เลขสี่ข้างบนและเส้นขั้นระหว่างเศษส่วนแล้วก็เลขเก้าข้างล่าง นะคะ แบบนี้นะคะง่ายๆนะคะ ต่อไปนะคะก็จะเป็นเรื่องของ การอ่านนะคะ การอ่านนะคะ เราจะเห็นว่าเลขสามข้างบนนะคะ เลขสามข้างบนเลขสิบข้างล่างนะคะ ดังนั้นเวลาอ่านเราจะอ่านว่าเศษสามส่วนสิบนะคะ อ่านว่าเศษสามส่วนสิบต้องมีคำว่าเศษด้วยนะคะ บางคนจะเขียนแค่สามส่วนสิบต้องมีคำว่าเศษสามส่วนสิบนะคะ ต่อไปข้อนี้ก็คือนะคะ เลขหกข้างบน เลขสิบสองข้างล่างนะคะ เราก็อ่านว่าเศษหก ส่วนสิบสองนะคะ เศษหกส่วนสิบสอง อ่าง่ายๆนะคะ เรียนจำให้ได้นะ อันนี้ อันนี้ก็ออกนะคะ ที่ครูเอามาคือออกหมดเลยนะคะ ต่อไปนะคะ เป็นเรื่องของการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ การเปรียบเทียบเศษส่วน ที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะ หรือว่าตัวล่างเท่ากันนะคะ ถ้าตัวข้างล่างเท่ากัน เราจะเปรียบเทียบยังไงนักเรียนมาดูเลยนะคะ เขาบอกว่าการเปรียบเทียบเศษส่วนนะคะ ที่มีตัวส่วนเท่ากัน ให้พิจารณาตัวเศษหรือตัวข้างบนนะคะ ให้พิจารณาตัวข้างบน ถ้าตัวล่างเท่ากัน ให้มาดูตัวข้างบนนะคะ ตัวข้างบนถ้ามีค่ามากก็แสดงว่ามีค่า มากกว่า อ่ะเป็นยังไงนะคะ มีค่ามากอยู่แล้วก็เรียงเอาง่ายๆคือพูดแบบว่า เรียงตามปกติได้เลยนะคะ เอาตัวบนมาเรียงตามปกติ อ่า อย่างเช่นนะคะ อย่างเช่น อ่า เศษสามนะคะ ส่วนห้า กับเศษแปด ส่วนห้านะสองตัวนี้นะคะ ให้เราเติมเครื่องหมายมากกว่าหรือน้อยกว่านะคะ อ่ะ ขั้นแรกนะคะ เรามาพิจารณานะคะ ถ้าตัวล่างเท่ากันเลยเห็นไหม ตัวล่างคือห้ากับห้าเท่ากันเลย ดังนั้นตัวข้างบนก็เรียงได้ตามปกติ ดังนั้นแปดมันมากกว่าสามนะคะแปดมากกว่าสามดังนั้นก็ต้อง แปดต้องมากกว่า อ้าอ้าปากไปด้านแปดเลยค่ะ ถ้าแบบนี้นะ ดังนั้นก็จะได้ว่าเศษสามส่วนห้ามันน้อยกว่าเศษแปดส่วนห้านะคะอ่ามาดูอีกตัวอย่างเพื่อความมันเข้าใจมากขึ้นนะคะ อ่าเศษ เศษห้า นะคะ ส่วนแปด ปึ๊บ กับเศษ สอง ส่วนแปดอ่าดูตรงนี้นะคะ เราจะเห็นว่าตัวข้างล่างเท่ากันอ่าตัวข้างล่างเท่ากัน ดังนั้นข้างบนก็สามารถเรียงได้ตามปกตินะคะ ค่ามากก็คือมากกว่าได้เลยนะคะ ดังนั้นห้ามากกว่าสองนะคะ เราก็ใส่เครื่องหมายอ้าปากไปด้านห้านะคะ ก็จะอ่านว่าเศษห้าส่วนแปดนะคะ มากกว่าเศษสองส่วนแปดนะคะ แบบนี้ อ่ะต่อไปมาดูการเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ตัวส่วนคือตัวล่างเหมือนเดิมค่ะ ยึดตัวล่างเหมือนเดิมนะคะ การเรียงลำดับเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากัน ให้เรียงลำดับตัวเศษก็คือตัวบนค่ะ ถ้าตัวล่างเท่ากัน ให้เอาตัวเศษหรือตัวข้างบนเนี่ย มาเรียงกันตามลำดับได้เลยนะคะ อย่างเช่น ตัวอย่างนี้เขาบอกว่าเรียงลำดับเศษส่วนจากมากไปน้อยอ่าเรียงลำดับจากมากไปน้อยเราจะเห็นว่าข้างล่างเท่ากันห้า อันนี้ก็ห้าอันนี้ก็ห้าดังนั้นข้างบนเอามาเรียงได้ตามปกตินะคะ มากไปน้อยมากสุดก็คือเลขสี่นะคะ เลขสี่ก็เป็น เศษสี่ส่วนห้ามากสุดอ่าเศษสี่ส่วนห้ามากที่สุด รองลงมาก็คือเศษ สาม ส่วนห้านะคะ และค่าน้อยสุดก็คือเศษหนึ่งส่วน ห้าอ่าแบบนี้นะคะอ่า ต่อไปนะคะอ่าข้อนี้คือเราจะเห็นว่าอ่าข้างล่างเท่ากันอ่าข้างล่างเท่ากันเหมือนกันเลย ดังนั้นเราก็สามารถเอาตัวบนมาเรียงได้ตามปกติเขาบอกว่าให้มากไปน้อยสิบมากกว่าเพื่อนเลย ก็เอาเศษสิบ ส่วนสิบเอ็ดมาก่อนเลยแล้วเศษสิบส่วนสิบเอ็ดจะเป็นค่ามากกว่านะคะต่อไปเศษเก้า ส่วนสิบเอ็ดนะคะและค่าน้อยสุดก็คือเศษเจ็ดส่วนสิบเอ็ดอ่านะคะ แบบนี้ต่อไปนะคะ เรียงลำดับเศษส่วนจากน้อยไปมากทีนี้จากน้อยไปมากนะคะข้างล่างเท่ากันหมดเลยเจ็ด เจ็ดและก็เจ็ดนะคะดังนั้น ค่าที่น้อยที่สุดคือเลขสองค่ะข้างบนเลขสองก็เอาสองมา เศษสองส่วนเจ็ด อ่า แล้วก็เศษสาม ส่วนเจ็ดนะคะและค่ามากสุดก็คือเศษห้า ส่วนเจ็ดอ่านะคะ ต่อไปข้อต่อไปเขาบอกว่าน้อยไปมากเหมือนเดิมน้อยไปมากเหมือนเดิมข้างล่างสองอ่ะสิบสอง สิบสองและสิบสองนะคะ ก็เอาตัวเลขที่น้อยกว่าลงมาก่อนก็คือเลขแปดอ่า เศษแปดส่วน สิบสองนะคะ เศษสิบ ส่วน สิบสอง และเศษสิบเอ็ด ส่วน สิบสองนะคะอ่ะแบบนี้ อ่า ต่อไปนะคะ มาดู การเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันนะคะเมื่อกี้ตัวส่วนเท่ากันหรือว่าตัวล่างเท่ากันทีนี้ถ้าตัวบนเท่ากันล่ะเราจะทำยังไงนะคะมีมีหลายคนที่ยังสับสนในเรื่องนี้อยู่นะคะนักเรียนจะคิดว่าเป็นอันเดียวกันแต่ความจริงคนละอันนะลูกอันเมื่อกี้นี่เป็นตัวล่างเท่ากันแต่อันนี้เป็นตัวบนเท่ากันนะคะตัวบนเท่ากัน นะคะการเปรียบเทียบเศษส่วนที่มีตัวเศษเท่ากันนะคะให้พิจารณาตัวส่วนนะคะให้ไปดูตัวล่างทีนี้ถ้าบนเท่ากันให้ไปดูตัวล่างนะคะถ้า เศษส่วนที่มีตัวส่วนน้อยกว่านะคะหรือว่า มีตัวล่างน้อยกว่าแสดงว่ามีค่ามากถ้าตัวล่าง น้อยกว่ามีค่ามากนะคะถ้าตัวล่างมากกว่าจะมีค่าน้อยอะสลับกันแล้วค่ะทีนี้ไม่ได้เรียงตามปกติเหมือนเมื่อกี้แล้วนะคะอย่างเช่นนะคะ อย่างเช่นเศษสองส่วน แปดกับเศษสอง ส่วนเจ็ดอ่านักเรียนดูเศษสองส่วนแปดกับเศษสองส่วนเจ็ดเนี่ยบางคนเนี่ย จะคิดว่าส่วนอ่า ส่วนแปดจะมากกว่าแต่ความจริงไม่ใช่นะคะถ้า อ่า ค่ายิ่งมากอ่า ตัวเลขยิ่งมากค่าก็จะยิ่งน้อยนะคะดังนั้น ตัวที่มากกว่าก็ต้องเป็นเลขเจ็ดนะคะนี่ให้อ้าปากมาทางเลขเจ็ดนะคะเศษสองส่วนแปดจะมีค่าน้อยกว่าเศษสองส่วนเจ็ดนะคะนักเรียนดูดีๆ ข้างบนเท่ากันอ่าสองเหมือนกันสองเหมือนกันตัวเลขยิ่งน้อยเนี่ยเจ็ดมันน้อยกว่าแปดดังนั้นเจ็ดก็จะมีจะมีค่ามากกว่านะคะนักเรียนดูดีๆนะคะะเพื่อ ดูตัวอย่างต่อไปนะคะเศษห้า ส่วน เศษห้าส่วนห้านะคะกับเศษ ห้าส่วนเก้าอ่า มาดูนะคะข้างบนเท่ากันนะคะคือเลขห้า ห้าเหมือนกันเลยดังนั้นให้มาดูข้างล่างตัวล่างค่ายิ่งมากอ่ะตัวล่างยิ่งมากค่าจะยิ่งน้อยดังนั้นเก้าจะน้อยกว่า ในที่นี้นะคะเก้าจะน้อยกว่าห้าดังนั้นให้อ้าปากมาด้านนี้ปั๊บนะคะก็จะได้ว่าเศษห้า ส่วนห้ามากกว่าเศษห้าส่วนเก้านะคะ ปึ๊บอ่ามาดูนะคะเป็นการเรียงลำดับเศษส่วน ที่มีตัวสุตัวเศษเท่ากันก็คือตัวบนเท่ากัน ถ้าตัวบนเท่ากันจะดูยังไงนะคะ อ่ะอันนี้ก็เห็นผิดเยอะอยู่นะคะตรงนี้นักเรียนจะเข้าใจเป็นอันเดียวกันกับ ตัวส่วนเท่ากันแต่อันนี้ตัวเศษเท่ากันนะคะมาดู เขาบอกว่าถ้าข้างบน อ่าข้างบนเท่ากันใช่ไหมข้างบนเท่ากันอันนี้ก็เท่ากันเลย หนึ่ง หนึ่งและหนึ่งนะคะข้างล่างนะคะให้มาดูข้างล่างข้างล่างค่ายิ่ง มากตัวเลขยิ่งมากค่ายิ่งน้อยตัวเลขยิ่งน้อยค่าก็ยิ่งมากดังนั้นเขาบอกว่าให้เรียงจากมากไปน้อย เรียงจากมากไปน้อยดังนั้นเราต้องเอาน้อยมาตอบก่อนนะคะเรียงจากมากไปน้อยเอาตัวที่น้อยมาตอบก่อนดังนั้นห้าเนี่ย เศษหนึ่งส่วนห้านะคะมาก่อนเลย เศษหนึ่งส่วนห้ามาก่อน ต่อไปก็ตามด้วยเศษหนึ่งส่วนหก ปึ๊บและสุดท้ายเศษหนึ่งส่วนแปดนะคะ มันจะสลับกันกับ กับอันที่แล้วเลยนะลูกกับอันที่เป็นตัวส่วนเท่ากันนะคะ ต่อไปข้อนี้นะคะเรียงจากมากไปน้อยเหมือนกันข้างบนเท่ากันอ่าข้างบนเท่ากัน ดังนั้นตัวล่างต้องเอาตัวที่น้อยขึ้นก่อนเพราะถามมากต้องเอาน้อยมานะคะเป็นเศษห้า ส่วนหก ปึ๊บตามด้วยเศษห้า ส่วนแปดและสุดท้ายนะคะเศษห้า ส่วนสิบอ่านะคะแบบนี้ ต่อไปนะคะฝั่งนี้เขาบอกว่าจากน้อยไปมากอ่าให้น้อยไปมากแสดงว่าต้องเอาค่ามากขึ้นก่อนนะคะน้อยไปมากเอามากขึ้นก่อนข้างบนเท่ากันนะคะข้างบนเท่ากัน ถามน้อยเอามากขึ้นก่อนดังนั้นเศษสองส่วนแปด นะคะมาก่อน สองส่วนแปดตามด้วยเศษสอง ส่วนหกและสุดท้ายเศษสองส่วนสี่นะคะอ่ะแบบนี้ ต่อไปข้อนี้ข้างบนเป็นหกเหมือนกัน ข้างบนเป็นหกเหมือนกันดังนั้นถามน้อยต้องตอบมากก่อน ถามน้อยต้องตอบมากก่อนก็เป็นเศษ เศษหกส่วนสิบสองตามด้วยเศษหก ส่วนสิบ นะคะ และตามด้วยเศษหกส่วน แปดอ่าแบบนี้นะคะนักเรียน อย่าสับสนนะลูกถ้าตัวส่วนเท่ากันหรือว่าตัวล่างเท่ากันนะคะให้เราเอาตัวบนมาเรียงกันได้ตามปกติแต่ถ้าตัวเศษเท่ากัน หรือว่าตัวบนเท่ากันนะคะตัวล่างให้ถามมากเอาน้อยมาก่อนถามน้อยเอามากขึ้นมาก่อนนะคะนักเรียนอ่า ต่อไปนะคะเป็นเรื่องของการบวกการลบนะคะเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะการบวกการลบเศษส่วนที่ตัวล่างเท่ากันบวกยังไงนะคะ มาดูมาทบทวนกันนะคะนักเรียนเดี๋ยวเปลี่ยนสีแป๊บ สีเขียวเหรออ่าสีเขียวก็ได้นะคะอย่างเช่นเศษสอง ส่วนห้า บวกกับ เศษสาม ส่วนห้านะคะถ้าเป็นแบบนี้นะคะอันนี้ออกออกนะคะนักเรียนออกข้อสอบนะคะให้เรา เท่ากับก่อนนะคะให้เราเอาตัวล่างมาเหมือนเดิมคือเศษเอาห้ามาตัวเดียวนะลูก เอาห้ามาตัวเดียวนะคะและเอาข้างบนคือสอง บวกกับ สามนะคะสองบวกสามข้างบนบวกกันข้างล่างเอามาตัวเดียวนะคะไม่ได้เอาข้างล่างมาบวกกันนะคะปึ๊บก็จะได้เศษห้า ส่วนห้านะคะข้อนี้นี่คือคำตอบสุดท้ายนะคะตอบเศษห้าส่วนห้านะคะง่ายๆนะคะนักเรียนแค่จำว่า ข้างบนบวกกันข้างล่างเอามาแค่ตัวเดียวนะคะนักเรียน ตัวอย่างต่อไปนะคะ เศษ ห้าส่วน สิบเอ็ด บวกกับ เศษ สาม ส่วนสิบเอ็ดอ่านะคะ เหมือนเดิมนะคะเอาห้ามาบวกสามปึ๊บ ห้าบวกสาม ส่วนสิบเอ็ดมาตัวเดียวนะคะสิบเอ็ดมาตัวเดียวไม่เอามาบวกกันนะคะดังนั้นห้าบวกสามได้แปดอ่า ตอบเศษแปดส่วน สิบเอ็ด เรียบร้อยนะคะ ต่อไปถ้าเป็นการลบล่ะมาดูการลบซิแป๊บนึงนะคะ อ่าการลบนะคะก็เหมือนกันอย่างเช่นเศษ แปด ส่วน เก้า ลบกับ เศษห้า ส่วนเก้าอ่า ปึ๊บเอาข้างบนมาค่ะข้างบนมาลบกัน อ่ะแล้วก็เอานะคะเอาเก้ามาตัวเดียวเอาเก้ามาตัวเดียว อ่ะแปดลบห้าเหลือสามนะคะแปดลบห้าเหลือสามและเอาเก้ามาปึ๊บอ่ะเรียบร้อยนะคะเรียบร้อย นะคะอีกสักตัวอย่างหนึ่งนะคะเอาเศษ สิบ ส่วน สิบห้าปึ๊บลบกับ เศษห้าส่วน สิบห้าอ่านะคะ ปึ๊บอ่ะสิบลบห้ามาเลยสิบลบห้าได้ห้านะคะ และเอาสิบห้ามา หนึ่งตัวนะคะ เสร็จแล้วนะคะในเรื่องของการบวกลบเศษส่วนที่มีตัวส่วนเท่ากันนะคะดังนั้นนะคะนักเรียนดูคลิปนี้แล้วก็ไปลองทำโจทย์ลองเปิดไปดูที่หนังสือ ในบทที่ บท เศษส่วนดูนะคะแล้วก็ไปลองทดลองทำดูนะคะ สำหรับวันนี้นะคะคุณครูก็ขอจบแนวข้อสอบในเรื่องแรกเพียงเท่านี้เดี๋ยวพรุ่งนี้จะเป็นเรื่องที่สองนะคะฝากเรียนติดตามด้วยนะคะนักเรียนสำหรับวันนี้นะคะสวัสดีค่ะ